Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมความลงตัวระหว่างดีไซน์ ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้รถยนต์ เอส ยู วี ขนาดซับคอมแพคยุคใหม่ โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร DOHC i-VTEC แบบไร้ระบบอัดอากาศให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ฟุตที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นมาตรฐาน และมีตัวเลือกระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี พร้อม Intelligent Control System ในบางรุ่นย่อย นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม รูปแบบคือ Econ Normal และ Snow เพื่อรองรับการใช้งานบนสภาพถนนที่แตกต่างกัน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าอยู่ในระดับน่าพอใจ รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าให้ตัวเลขประมาณ ยี่สิบหก ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง สามสิบสอง นอกเมือง และเฉลี่ย ยี่สิบแปด ส่วนรุ่นขับ สี่ ให้ ยี่สิบห้า เศษ สามสิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด ตามลำดับ และยังมีระบบ Eco Assist ช่วยให้ผู้ขับขี่ประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น ตัวรถวางระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link เพื่อความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดี พร้อมระบบช่วยออกตัวบนทางชัน และระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า อี พี เอส ให้ความแม่นยำและมีน้ำหนักพอเหมาะในการขับขี่ในเมือง โครงสร้างตัวถังถูกพัฒนาให้แข็งแรงตามมาตรฐาน เอส ของ Honda ช่วยเพิ่มการกระจายแรงปะทะในกรณีเกิดอุบัติเหตุ พร้อมมาตรฐานมลพิษระดับ แอล อี วี สี่ เอส ยู แอล อี วี สามสิบ ระบบเบรกมีทั้งเบรกมือไฟฟ้าและระบบออโต้เบรกโฮช่วยให้ชะลอรถในสภาพการจราจรติดขัดได้สะดวกขึ้น ด้านมิติรถ เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบหก มีระยะฐานล้อ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นิ้ว ความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปด นิ้ว ความกว้าง เจ็ดสิบสองจุดสี่ นิ้ว และความสูง หกสิบสามจุดสี่ นิ้ว รุ่นสปอร์ตสูงประมาณ หกสิบสามจุดแปด นิ้ว ภายในให้พื้นที่ผู้โดยสารระหว่าง เก้าสิบแปดจุดศูนย์ ถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ด ลูกบาศก์ฟุตขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และเมื่อพับเบาะหลังแบบแยกเศษ หกสิบ ส่วน สี่สิบ จะได้พื้นที่เก็บของสูงสุดประมาณ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ลูกบาศก์ฟุต รองรับการบรรทุกสัมภาระชิ้นใหญ่ได้ดี เบาะหน้าให้พื้นที่เหยียดขา สี่สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว ส่วนผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว จึงนั่งสบายแม้เดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน โดยด้านหน้าใช้กระจังทรงกว้างลายรังผึ้งและไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ให้ความรู้สึกดุดันทันสมัย ฝากระโปรงหน้าออกแบบใหม่ให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่คมชัดขึ้นและมีเส้นไฟเชื่อมต่อในบางรุ่น หลังคาถูกรวมรอยต่อด้วยเทคนิคเลเซอร์เบรสทำให้ตัวถังดูเรียบเนียนไร้ขอบ ตัวเลือกล้อมีตั้งแต่ล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วในรุ่น แอล เอ็กซ์ ล้อ สิบแปด นิ้วสีดำเงาในรุ่นสปอร์ต และล้อ สิบแปด นิ้วแบบกลึงหน้าแต่งดำในรุ่น อี เอ็กซ์ แอล ส่วนสปอยเลอร์หลังแบบสีตัวรถมีให้ทุกรุ่น และในรุ่นสปอร์ตจะเป็นแบบสีดำเงาเพิ่มความสปอร์ต ภายในห้องโดยสารให้บรรยากาศโมเดิร์นและใช้งานง่าย ใช้หน้าจอสัมผัส เก้า นิ้วเป็นมาตรฐานรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายให้ใช้งาน และในรุ่น อี เอ็กซ์ แอล เพิ่มหลังคาซันรูฟแบบ one touch ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ถูกติดตั้งเป็นมาตรฐานครอบคลุมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน และอื่นๆ รุ่นสปอร์ตและ อี เอ็กซ์ แอล เพิ่มระบบตรวจจุดบอดและเตือนรถตัดผ่านด้านท้าย เบาะนั่งให้ความสบายในระดับดีรุ่น อี เอ็กซ์ แอล มาพร้อมเบาะคู่หน้ามีฮีเตอร์และวัสดุหุ้มเบาะแบบหนัง พร้อมพวงมาลัยปรับได้ทั้งสูงและลึก กระจกบังลมหน้าแบบอะคูสติกช่วยลดเสียงลม ทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารเงียบขึ้น การใช้งานภายในมีความอเนกประสงค์ โดยเบาะหลังแบบพับแยกเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ อนุญาตให้จัดสรรพื้นที่เพื่อรองรับสัมภาระลักษณะต่างๆได้หลายรูปแบบกล้องมองหลังพร้อมเส้นกระยะปรับตามองศาพวงมาลัยช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้น และยังมีระบบเตือนเช็คเบาะหลังเพื่อป้องกันลืมสิ่งของหรือเด็กโดยเฉพาะ การขับขี่โดยรวมเน้นความนุ่มนวลและความสะดวกสบาย เครื่องยนต์และเกียร์ ซี วี ที ให้การตอบสนองที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แม้จะไม่ได้ตอบสนองแบบเร้าใจแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ผู้ขับบางรายอาจรู้สึกว่าเสียงรอบเครื่องดังขึ้นเมื่อเร่งหนัก ซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปของเกียร์ ซี วี ที รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยเพิ่มการยึดเกาะบนพื้นผิวลื่น และลดอาการหน้าไถเมื่อเข้าโค้งเร็ว ส่วนรุ่นขับล้อหน้าจะมีอาการภายใต้การขับขี่แบบเร่งเร้าเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานจริง ด้านราคา Honda HR-V สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อย ดอลลาร์สำหรับรุ่น แอล เอ็กซ์ ขับล้อหน้าส่วนรุ่นขับสี่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ รุ่นสปอร์ตเริ่มที่ราว สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์และขยับขึ้นเป็นประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ในรุ่นขับสี่รุ่นท็อป อี เอ็กซ์ แอล เริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นห้าสิบ ดอลลาร์และขึ้นเป็นราว สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี ตัวรถประกอบขั้นสุดท้ายในเม็กซิโกสำหรับตลาดสหรัฐ ในด้านความปลอดภัยนอกจาก Honda Sensing ยังมีระบบอ่านป้ายจราจรระบบไฟสูงอัตโนมัติเซ็นเซอร์กระยะด้านหลังและระบบแจ้งเตือนต่างๆที่ติดตั้งมาเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ โครงสร้างตัวถังและระบบช่วยเหลือผู้ขับถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงกระแทกและเพิ่มการปกป้องผู้โดยสาร แม้ HR-V สองพันยี่สิบหก จะทำได้ดีในด้านความประหยัดความอเนกประสงค์และเทคโนโลยี แต่ก็ยังมีข้อสังเกตบางประการเช่น ไม่มีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดในตลาดสหรัฐ และประสิทธิภาพการเร่งอาจไม่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความแรงมากเป็นพิเศษ เสียงจากถนนและเครื่องยนต์อาจมากกว่ารถระดับพรีเมียม อย่างไรก็ตามผู้ใช้ส่วนใหญ่ชื่นชมพื้นที่โดยสารกว้างขวาง ความสะดวกสบาย การจัดวางภายในรถที่ลงตัวและระบบเชื่อมต่อไร้สายที่ทันสมัย โดยสรุป Honda HR-V สองพันยี่สิบหก เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กที่ให้ความครบครันทั้งด้านประโยชน์ใช้สอย ความสะดวกสบายเทคโนโลยี ความปลอดภัย และความคุ้มค่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถสำหรับใช้งานประจำวันอย่างลงตัว แต่หากมองหาความแรงหรือความสปอร์ตขั้นสูงอาจต้องพิจารณารุ่นอื่นเพิ่มเติม ทว่าในกลุ่ม Sub Compact เอส ยู วี HR-V ยังคงเป็นตัวเลือกที่มีความสมดุลและน่าเชื่อถือในทุกมิติ